เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยเรายังต้องใช้นักบินภายนอกนักบินภายในนะครับในการควบคุม ของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะว่าเราจะได้มา ทำการวิจัยว่าระบบควบคุมเนี่ยเขาควบคุมยังไง ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องที่ กองทัพอากาศเองสนใจนะครับเรา ในฐานะศูนย์วิจัยนะครับ เรา หน้าที่หลักของเราก็คืองานวิจัยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็แสวงหาความร่วมมือเนี่ยเรายินดีนะฮะยินดีเพราะเราคิดว่าในอนาคตเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์คือประเทศชาติคือประชาชนนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบรรเทาภัยพิบัติจากป่าสาธารณภัยหรือแม้กระทั่งการสร้างคน นะครับเพื่อรองรับเทคโนโลยีที่มันเร็วมากในอนาคตเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ
จริงๆแล้วบริษัท SIT เนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัทอี้หัง ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทโดรนที่ชั้นนำ อันดับต้นๆในประเทศจีนนะครับ จริงๆเราเนี่ยมีโดรนหลายรุ่นด้วยกัน เพียงแต่ว่าตัวที่เป็นเรียกได้ว่าตัวที่เป็นตัวหลักเลยเนี่ยคือตัว E216 นะครับถือว่าเป็น passenger drone ลำ แรกๆต้นๆของโลกเลยที่ไร้คนขับนะครับ โดยที่ผู้ขึ้นไปนั่งเนี่ยจะขึ้นไปนั่งอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็โดยที่ไม่ต้องมีคนขับควบคุมจากภาคพื้นดิน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญและเราเนี่ย ถือเราก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยมีความยินดีมากที่เราเป็น พูดง่ายๆว่าบริษัทตัวแทนแห่งแรกใน Southeast Asia เลย ที่เราต้องการจะนำตัวนี้มาเพื่อ เตรียมทำในการทำเป็นเรียกว่าแท็กซี่โดรนในอนาคตนะครับแต่ว่ามันจะต้องผ่านเงื่อนไขต่างๆ อีกมากมายนะครับในการนำเข้ามา เพราะฉะนั้นในความร่วมมือต่างๆ ของกับหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง ในแง่ของการทดสอบการบินความปลอดภัยอะไรต่างๆ ให้เข้ากับเงื่อนไขของทางในประเทศเรานะครับที่ต้องมาใช้ครับผมเราเลยนำตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับครับผม